ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมช่อง Ratchy the Animator ในช่วง Ratchy the Tip นะครับผม ผมเชื่อว่า artist หลายคนเนี่ยมักจะประสบปัญหาการดู Reference ในโปรแกรมอื่นที่ไม่ใช่โปรแกรมทำงานอยู่เสมอ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้วยหน้าจอจอเดียวเนี่ยเราจะมีปัญหาเป็นพิเศษ เพราะว่าเราจะต้องพับหน้าจอไปมาเพื่อดูรูปหรือว่าวิดีโอที่เรานำมาใช้เป็น Reference วันนี้นะครับผมเลยจะมาแนะนำโปรแกรมที่จะทำให้การดู Reference ของคุณเนี่ยง่ายขึ้นทั้งหมด 3 โปรแกรมด้วยกัน ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็รบกวนกดไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะติดตามทิปดีๆเกี่ยวกับแอนิเมชันที่ผมจะทำคลิปออกมาในอนาคตต่อไป โปรแกรมแรกกันเลยครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่า Pure Ref Pure Ref เนี่ยการทำงานของมันเหมือนกับการที่เรามีไวท์บอร์ดส่วนตัว ที่จะเอารูปของเราเนี่ยมาแปะเท่าไหร่ก็ได้ แล้วยังสามารถที่จะเซฟรูปทั้งหมดไว้ในไวท์บอร์ดเดียว แล้วก็เก็บไว้เปิดใช้ทีหลังได้อีกต่างหาก เป็นโปรแกรมที่เหมาะมากนะครับสำหรับ artist ที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบ การวาดกราฟิกต่างๆ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมใส่ลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่ description แล้วนะครับผม เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์เนี่ย เราจะมีให้เลือกเวอร์ชันก่อน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเลือกแพลตฟอร์มครับ ว่าเราเนี่ยใช้โปรแกรมในแพลตฟอร์มไหน ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac หรือ Linux ต่อมานะครับ เราสามารถที่จะ Support Developer ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่บังคับนะครับ เราสามารถเลือกที่จะเป็น 10 ยูโร 5 ยูโร หรือว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยก็มากดตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น 0 ยูโรก็ได้เหมือนกัน แล้วก็กดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดแล้ว install เสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาโปรแกรมมันจะประมาณนี้ครับผม ก็คือเป็นกระดานเล็กๆอย่างนี้ขึ้นมา ในการ Import รูปนะครับ เราสามารถที่จะเลือกไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะ Import แล้วก็ลากเข้ามาได้เลยครับ สำหรับการเข้ามาใช้งานครั้งแรกเนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะยังไม่ always on top นะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกโปรแกรมอื่นเนี่ย มันก็ยังจะหายไปได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราสามารถมากดคลิกขวาตรงนี้แล้วก็มาที่โหมดครับ แล้วก็มาติ๊กที่ always on top ตรงนี้ มันจะทำให้ตัวโปรแกรมนะครับ อยู่ด้านบนสุดของโปรแกรมอื่นเสมอ ไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรอยู่ก็ตาม ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันใหญ่ไป เราก็สามารถที่จะซูม สามารถที่จะย่อขยายมันได้ครับผม เมื่อเราต้องการที่จะปิดคอมเลิกทำงานนะครับ เราก็สามารถเลือกที่ Save แล้วก็ Save หน้าไวท์บอร์ดของเราไว้ เมื่อเราเซฟเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าวันต่อมาเรามาทำงานเราเปิดคอมเนี่ย เราก็แค่เข้าโปรแกรม แล้วก็ไปโหลดหน้าไวท์บอร์ดเดิมที่เราทำงานไว้เข้ามาครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง Import รูปเข้ามาใหม่ บางคนอาจจะเริ่มมีคำถามว่า อ้าว แล้วทำไมเราถึงไม่เอาไอ้รูปพวกนี้เข้าไปในโฟลเดอร์เลยล่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าถ้าเกิดว่าเราเอารูป reference เนี่ย บางทีเราทำงานเนี่ย เราทำกันแบบว่า 10-20 รูป 10-20 reference ถ้าเกิดว่าเราเอาทั้งหมดเนี่ยไปไว้ในไฟล์งาน มันจะทำให้ไฟล์งานเราหนักครับ แล้วมันอาจจะส่งผลต่อการโหลด การเปิดไฟล์ การเซฟไฟล์ต่างๆ มันอาจจะมีปัญหาทีหลังได้ เพราะฉะนั้นการใช้โปรแกรมนี้มันจะช่วยให้ไฟล์ของเราเบาลงได้เยอะเลยครับผม ต่อมามาพูดถึงสายวิดีโอกันบ้าง โปรแกรมนี้มีชื่อว่า Keyframe MP นะครับผม ก็โปรแกรม Keyframe MP เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 เวอร์ชันด้วยกันก็คือเวอร์ชันที่เป็น freeware เวอร์ชันที่เป็น MP แบบจ่ายเงิน แล้วก็เวอร์ชันที่เป็น Pro นะครับผม ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ทำได้แตกต่างกัน ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บนะครับผม แต่ผมรับรองว่าสำหรับการใช้ในการทำแอนิเมชันหรือว่าการใช้ในการ crop รูปจากวิดีโอเพื่อมาเป็น reference ในการวาดรูป Keyframe MP แบบ freeware ถือว่าครอบคลุมแล้วนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับผม ซึ่งก็เหมือนกับ Pure Ref เลย เราสามารถที่จะลากวิดีโอของมันเข้ามาใส่ได้เลย จุดเด่นของโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ jogging ดูไปแต่ละเฟรม แล้วก็สามารถที่จะเซต keyframe ในเฟรมที่เราต้องการไว้ได้ครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะเซต keyframe เฟรมนี้ก็กดไปที่ตัว F เมื่อกด F เนี่ย แล้วเราไปที่เฟรม สมมุติว่าอีกเฟรมหนึ่งที่เราเลือกที่จะเป็น ref คือเฟรมนี้ เราก็กดตัว F อีกที จะเห็นว่าในแถบ Time Slice เนี่ยจะมีเส้นปักหมุดขึ้นมาครับผม ซึ่งเราเนี่ยสามารถกดเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าบนแป้นพิมพ์เนี่ยเพื่อที่จะ crop วิดีโอในส่วนที่เราต้องการได้ครับ หลังจากนั้นเราสามารถใช้ปุ่มเครื่องหมายปีกกานะครับ เพื่อเป็นการสลับไปมาระหว่างเฟรมที่เราเลือกไว้ สมมุติว่าเราเลือกไว้สัก 5 เฟรม เราก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ได้ครับ ซึ่งก็เหมือนกับ Pure Ref เลยก็คือเราสามารถที่จะตั้งให้มันเป็น always on top ได้ ไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรไว้ โปรแกรมนี้ก็จะอยู่บนสุดเสมอ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอา pose ท่าทางต่างๆของคนที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยมาเป็น ref หรือว่า Animator ที่ต้องการที่จะดู keyframe ไปทีละ pose ทีละ pose ทีละ pose จาก reference มาถึงโปรแกรมสุดท้ายนะครับ โปรแกรมนี้ชื่อว่า syncsketch โปรแกรม syncsketch เนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่โปรแกรมซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันอยู่บนเว็บไซต์ ซึ่งโปรแกรมเนี้ยจริงๆแล้วเขาให้บริการแบบ Subscribe แต่ว่าก็สามารถใช้ฟรีได้เหมือนกัน จุดเด่นของโปรแกรมนี้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถอัปโหลด Reference แล้วก็แบ่งแยกหมวดหมู่ตามโปรเจกต์ได้ครับ แล้วนอกจากนั้นในโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราก็ยังสามารถอัปโหลดไฟล์วิดีโอของเราได้มากกว่า 1 ไฟล์ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะวาดคอมเมนต์ลงบนไฟล์ที่เราอัปโหลดได้ ซึ่งการวาดเนี่ยก็จะเป็นเฟรมต่อเฟรมเลย ถ้าเกิดเราวาดเฟรมไหนเนี่ยมันก็จะอยู่ในเฟรมนั้น นอกจากนี้เนี่ยวิธีการคอมเมนต์ของโปรแกรมนี้คือเราสามารถที่จะคอมเมนต์ลงด้านขวาตรงนี้ได้ครับผมว่าเราต้องการให้เฟรมไหนมันมีลักษณะเป็นยังไง เราก็สามารถพิมพ์ไว้เหมือน Post-it ให้เราในอนาคตเนี่ยสามารถอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจได้ว่าที่เราคอมเมนต์หรือวาดไว้ในเฟรมเนี้ยหมายความว่ายังไง นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะแชร์ให้คนอื่นๆมาดูงานของเราได้ อาจจะเป็นการให้อาจารย์ของเรามาคอมเมนต์งาน หรือว่าให้ลูกค้าของเราเนี่ยมาดู demo งานที่เราต้องการจะส่ง นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันการ compare ครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะเปรียบเทียบระหว่างไฟล์งานเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ได้ หรือว่าเราจะดาวน์โหลดไฟล์นี้พร้อมกับสิ่งที่เราเขียนไว้เนี่ยเราก็สามารถเลือกที่จะดาวน์โหลดได้เหมือนกัน ซึ่งโปรแกรมนี้ก็เหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังฝึกทำแอนิเมชันแล้วก็มีการแก้ไขคอมเมนต์งานตัวเองอยู่บ่อยๆ ก็ครบแล้วนะครับทั้ง 3 โปรแกรมที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่กำลังมีปัญหากับการหาโปรแกรมในการแปะ Reference ในงานตัวเองอยู่ เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บาย